ค่ะวันนี้นะคะก็พามาชมสวนทุเรียนนะคะ ก็ทุเรียนนะคะใกล้จะ เขาเรียกว่าครบขวบของมันแล้วนะคะใกล้จะได้ตัดแล้วแหละนะคะคาดว่าประมาณกลางเดือนหน้าเนาะถึงจะครบกำหนดขวบของมันที่ตัดได้ก็คือจะต้องให้แก่จัดนะคะเพราะเราขายออนไลน์เนาะมันก็จะต้องแก่จัดเนื้อมันเหลืองนะคะจัด ทีเนี้ยพอมันสุกมันก็จะอร่อยนะคะเนื้อความเป็นแป้งของมันก็จะเยอะนะคะซึ่งทุเรียนเนี่ยจะเป็นทุเรียนปลอดสารพิษนะคะล้วนๆเลยนะคะก็ปีนี้นะคะเราก็ ราคาเดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะในช่วงวันที่เราขายว่าราคาเนี่ยอยู่ตลาดที่เท่าไหร่นะคะ
ขายใกล้เคียงกับตลาด
ใช่ปีนี้สมนาคุณให้ลูกค้านะคะขายราคาใกล้เคียงกับตลาดเพราะว่าทุเรียนเราเนี่ยเป็นทุเรียนที่ปลอดสารพิษแล้วก็เน้นในเรื่องของคุณภาพเรื่องของแก่จัดทรงลูกของปีนี้ก็มีหลายขนาดนะคะก็ทรงยังไม่ถือว่าขี้เหร่ปีนี้ทรงสวยนะคะทรงสวยเกือบทุกลูกนะคะทรงสวยเกือบทุกลูกเลยนะคะ
ต้นนี้ก็ประมาณ60
จะเป็นภูเต็มเลยดูแต่นั้นสิเห็นไหม แล้วก็จะเป็นภูเต็มนะคะหนามจีบอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ได้ใช้สารไม่ได้ใช้ยาเนาะก็จะเป็นแบบธรรมชาติ
เดี๋ยวไปดูต้นนู้น ของนู้นเป็นไงมั่ง อันนี้ก็ประมาณ90วันละ ครบ120วันก็ประมาณนู่นแหละ กลางๆเดือนหน้าถึงเริ่มจะเริ่ม มาเทสได้
อันนี้จะเป็นต้นที่เราปลูกไว้ก่อนนะคะนี่เพิ่งเป็นปีแรกเหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็น
ต้นนี้ก็มี 10ลูก
ออกโบโบหน่อย
มาดูต้นนี้
ต้นนี้ก็จะเยอะหน่อย
ต้นนี้50 60
มีตอแขวนไว้ประมาณ50ลูกลูกหนึ่งก็ขนาดประมาณ3โลกว่า4โล5โลก็มีนะคะแต่ทรงคือภูเต็มหมดเลยนะคะ ภูเต็มหมดเลยทุกลูกเลยนะคะทรงสวย นะคะ
ข้างบนนั้นลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็มีบ้างนะที่แบบ4กิโล5กิโลนะคะ ต้นนี้ก็ประมาณ50ลูกได้เนาะ
ใช่
ค่ะแล้วก็อีกต้นนึงเพราะของเรามีไม่เยอะนะคะไม่เยอะเหมือนเพื่อนเราก็ เน้นขายออนไลน์นะคะให้เพื่อนๆนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ต่างประเทศได้ชิม ของดีของระนองต้นนี้ก็จะเป็นต้นเก่าแก่คือแบบ ประมาณสักต้นนี้กี่ร้อยลูกได้พี่โยรวมๆนะ
120
ประมาณ120ลูกนะคะจริงๆมันติดเยอะมากแต่ว่ามันหล่นนี่ลองดูลูกเนี่ย คือหนาม จะสวยภูจะเต็มทุกลูกเลยนะคะ
เรียกว่าหนามหยี
โอ้หยีไม่หยีไม่รู้นะคะอ่ะ
หนามหยีไม่ใช่หนาม
ส่งไปดูข้างบนแบบ
เดี๋ยวซูมดูข้างบน
นี่ สวยทุกลูก
มานี้มองเห็นชัดหรือเปล่า ก็มีทุกกิ่งนั่นแหละ กิ่งละ5ลูก6ลูก7ลูก ประมาณนี้กิ่งนี้ก็ ยาวถึงปลายกิ่ง120ลูกต้นนี้
ที่เป็นผลผลิตอยู่แค่นี้นะคะเป็นต้นเดิมส่วนด้านข้างๆเนี่ย
ด้านนู้น
ยังไม่ ได้รับผลนะคะ เราก็ไม่ได้ใช้สารไม่ได้ใช้อะไรเราไม่ได้เร่งมันเนาะก็คือใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยาแมงแค่นั้นเองนะคะส่วนสารเร่งเราไม่ได้ใช้นะคะเดี๋ยวก็จะลองดูในส่วนของปีหน้าว่ามีความพร้อมที่จะเอาลูกไหม
ประมาณ 30-40 ต้น ก็ไซส์ที่ว่าน่าจะทำลูกได้ปีหน้าบ้างไม่เยอะ
ค่ะ
ก็มีประมาณนี้ นี่คือแปลงใน
ปีหน้านะปีหน้าคาดว่าน่าจะ
แล้วมาดูอีกต้นหนึ่งนี่อันนี้ต้นริมบ่อปลา
อันนี้ก็เพิ่งเป็นปีแรก แต่เพิ่งเป็น
เป็นดกปีแรกเป็นมา2 ปีแล้วแต่ปีละลูก2 ลูกปีนี้ได้ลูกดก
แต่ปีนี้ดอก แต่ปีนี้จะเป็นโบ้มันเลย
เพราะว่าอาหารเขา
<laughs> ลูกใหญ่มาก
สะสมมาดีครับมีลูก
ลูกใหญ่มาก
ใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะใหญ่
ต้นนี้จะลูก
ประมาณ 5-6 กิโล จะซูมให้ดู บนยอดนู้นยิ่งเยอะเลยนะ เป็น10กว่าลูกข้างบนนั่นน่ะ แล้วก็มาช่วงกลางต้นนี่ประมาณนี้ เนี่ยถ้าลมอย่างนี้อันตรายครับนี่เห็นไหมเห็นลมไหมนี่ สาเหตุที่เราต้องดึงเชือกเห็นไหม นี่คือต้องล่ามต้นไว้เพื่อไม่ให้เขาเกิดการ โค่นล้มจากลมตีเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักข้างบนนี่มันเยอะ
นะคะ
นะฮะ
เดี๋ยวลูกค้านะคะลูกค้าที่เป็นทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะที่ติดตามไร่พวงแก้วของเรานะคะก็ รอนะคะรอทุเรียนที่ปลอดสารพิษทุเรียนแร่เมืองระนองนะคะประมาณกลางเดือนหน้าท่านก็ได้รับประทานแล้วเนาะสามารถทักจองนะคะในเฟซทักในกล่องข้อความได้เลยว่าจะจองกี่ลูกนะคะปีนี้ราคานะคะตามท้องตลาดเลยนะคะ รอนะคะ